โรคไตในสุนัขเกิดขึ้นได้อย่างไร โรคไตเป็นความเสื่อมของอวัยวะภายในตามอายุขัย และเซลล์ของไตไม่สามารถสร้างใหม่มาทดแทนได้ สุนัขปกติมีไตสองข้างทำงานร่วมกัน แต่เมื่อใดที่ไตสูญเสียการทำงานไปมากกว่า 75% จะทำให้การกรองและการขับของเสียเกิดปัญหาขึ้น มีการสะสมของเสียในร่างกายมากเกินไป เราสามารถตรวจพบความผิดปกติได้จากค่าเลือดและปัสสาวะ สาเหตุของไตวายในสุนัขมีหลายสาเหตุด้วยกัน แบ่งเป็น 3 เหตุใหญ่ๆ คือ สาเหตุจากที่เลือดไหลมาเลี้ยงไตลดลง ความล้มเหลวของความดันเลือด การเสียเลือดจนไตไม่สามารถทำงานได้ปกติ สาเหตุที่ 2 เกิดจากความผิดปกติที่ตัวของไตเอง ทำให้สูญเสียหน้าที่การทำงานไป เรียกว่า renal function และสุดท้ายเกิดจากการอุดตันไหลเวียนของระบบปัสสาวะส่วนท้าย ส่งผลมายังการขับถ่ายของเสีย และการทำงานของไต สาเหตุที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังในช่วงแรกนั้น สุนัขจะเริ่มมีอาการกินน้ำมากขึ้นและปัสสาวะมากขึ้น แต่น้ำหนักตัวลดลง พอเป็นหนักๆเข้า ก็มักมีอาการซึมเบื่ออาหาร บ้างก็อาเจียน เมื่อร่างกายเกิดการสะสมของเสียจำนวนมาก โดยเฉพาะของเสียจากไนโตรเจนในกระแสเลือด เพราะไตของน้องหมาที่ป่วยไม่สามารถขับของเสียเหล่านี้ออกไปจากร่างกายได้ตามปกติ ทำให้ของเสียในเลือดเหล่านี้ไปกระตุ้นตัวรับรู้สารเคมีที่อยู่ในส่วนของสมอง จนทำให้น้องหมาเกิดอาการคลื่นไส้และอาเจียนได้ เมื่ออาเจียนมากๆร่วมกับปัสสาวะออกมาด้วย แต่กินน้ำไม่เพียงพอ ก็ทำให้ร่างกายของน้องสุนัขเกิดภาวะขาดน้ำตามมาได้ นอกจากนี้สุนัขที่เป็นโรคไตวายยังพบความดันโลหิตสูงได้ ซึ่งสวนทางกับการทำงานของไตที่ลดลง ความดันสูงนี้เป็นได้ทั้งผลที่เกิดจากไตวายเรื้อรัง และเป็นสาเหตุยิ่งทำให้ไตวายเรื้อรังรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปด้วย สุดท้ายก็เกิดภาวะโลหิตจางตามมา เนื่องจากไตไม่สามารถผลิตฮอร์โมนได้ ซึ่งฮอร์โมนนี้จะไปช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง ปัจจัยเหล่านี้ทำให้สุนัขมีอาการแย่ลง เพื่อนๆสามารถรับมือกับโรคไตวายเรื้อรังได้ ด้วยการหมั่นสังเกตอาการ และหมั่นพาน้องหมาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับ ถ้าสุนัขของคุณป่วยเป็นโรคไต ให้หารอยัลคานินเรนอลมาลดของเสียในเลือด แนะนำให้ทานควบคู่กับไอตินี ช่วยบำรุงไตโดยเฉพาะ ทำให้น้องหมาและน้องแมวของคุณกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ